ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อย
มาแดนของพนาสนอันเดอร์ตั้งให้กับสุนาแล้วก็ขึ้นตีลูกนี้โดยผู้เล่นของทางสุรพินพิยาเซิร์ฟมาเข้ามือของท่านอาจารย์
กันเรียบร้อยนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นทีมของคุณครูสตรีนะครับโซนเหนือกับโซนใต้
แน่น้อยอาจารย์แน่น้อยกับหมายเลขสองตีอีกครั้งหนึ่งอันเดอร์เข้ามาชกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งตั้งให้กับเสื้อหน้าแดนหน้าแดนหน้าต่อยเพื่อนตัดด้าน
ก็ ที่นี้ไป บอกว่าถ้า เวลามีพอนะครับก็มีการ
มุมขวา อันเดอร์กลับมาให้กับทางสุรพินอันเดอร์ข้ามมาเข้ามือของทางพนาสนพนาสนตั้งอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนทีแล้วขึ้นมาแล้วไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ
ชิงชนะเลิศนะครับถ้าเวลาไม่พอก็คงไม่มีการชิงเนื่องจากว่า
มีสิทธิ์เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับสิบตั้งให้กับหมายเลขสิบสิบตั้งให้กับแดนหน้าแดนหน้าอันเดอร์ข้ามมาเข้ามือของทางพนาสน
บนนะครับ ก็ตอนนี้ที่เห็นก็มีหัวหน้าส่วนของ อบตลำดวนนะครับยังไม่เห็น จากตระเปียงเตียจาก
วางแผน โค้ชเดชา
ส่วนเปตองก็กำลังมีการ
ครับตอนนี้วอลเลย์บอลก็อยู่ในช่วงของส่วนที่สนามฟุตบอลตอนนี้ทีมคณะบริหารนะครับนำโดยท่านประธานนวิทย์ควรดีผู้ตัดสินเป่านกหวีด นะครับ ก็จะเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับแต่ท่านคอยจับเวลาว่าจะยืนระยะได้ประมาณสักกี่นาที
ดูนะครับแต่ยังสำหรับหน่วยงานนั้นยังขาดตัวผู้เล่นอยู่นะครับ
ครับผมแม่ขออภัยนะครับจังหวะการเบรกตัวไม่มีนะลูกนี้มันทะเลมันทะเลินมันทะเลิน ผม ไปหมายเลขสิบเดินเข้ามาแล้วนะไอ้ซีโอลูกนี้โอ้ โอ้โห ได้แต้มอีกนะครับหนึ่งหมายเลขสามโต้กลับมาอีกหมายสิบสิบอันเดอร์ข้ามไปทีมแล้วก็ตบลูกนี้โอ้โหโอ้ แม่เดินเข้ามาลูกนี้เข้ามาแล้วก็โอ้เตะอีกครั้งหนึ่งลูกเล่นของสุรพินจะโดเข้ามาตั้งมาในเบื้องทีมคณะประสนตบอีกครั้งจอสอน โอ้ สูสีสูสีโอ้ โอ้
พอดีเลย
นะครับโซนเหนือมาแล้ว
ฝาบูนะครับเปิดไปข้างหน้านะครับ
โอ้มาให้กำลังใจลูกราชวิทยา
ท่านเคียวถ่ายเปิดไปไม่ผ่าน
ภูมิปัญญาธรรมศักดิ์
ผู้เล่นของหัวหน้าส่วนราชการหมายเลขสี่ ท่านกิติพงศ์
มีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับหมู
ไปที่หมายเลขสามนะครับ
ร้อนกลุ่นๆเลยนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับถ้า ท่านในช่วงนี้
ท่านภัทรพงศ์แปลมาไอ้ลูกนี้แม่
ในระบบ
วิทยากรให้กับท่านสมบูรณ์
เอา ออกนะครับยี่สิบสี่ทีม
ท่านสมบูรณ์เปิดให้ท่านเคียว
นะครับ
เคียวหมายเลขเจ็ดนะครับกระดกบอลไปให้กับหมายเลขสิบแปดท่านวุฒิชัยทันไหมครับแม่กระดกและลูกมัน
รางวัลนั้นต้องมอบให้กับ
เกงขายาว
คุมโดยท่าน
หน้าตาแต่ละคนนั้นก็สดใสปิ๊งปิ๊งนะครับน่าน่ารักทุกคน
กับท่าน ไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่
นะ
คลึง
ส่วนโซนใต้เรานะครับแปลตัดสนิท
บอลมาที่หมายเลขเจ็ด
สัญญาณอย่างนี้ให้มาจับมือกันนะครับนะ
อ่ายังได้บอลท่านนี้นะครับอ่าลูกนี้กรรมการให้แฮนด์ซะก่อนครับ
ของทางด้านโซนเหนือโซนเหนืออันเดอร์ข้ามไปโซนเหนือตามโรตีลูกเต้าน้ำลูกอีกทีลูกนี้โอ้โหข้ามไปแล้วนะครับ โอเคเสิร์ฟมาแล้วลูกอยู่ในแดนของทางด้านลูกนี้เข้ามาโอ้เข้ามาแล้วมาด้านโซนเหนือโต้กลับมาโซนใต้โต้กลับไปโซนเหนือโต้มาอีกทีหนึ่งโต้
ทางเตะและโดยท่าน ภัทรพล ผู้บริหาร
ขอหมอลำที่เป็นหมอลำกลองเบาๆหน่อยก็ได้ครับ
ลำดวนท่านลำแพนเปิดไม้กับท่าน
ผมมาทางด้านอาจารย์รัตยาชิโนนะครับปกติสวยขามาในแดนของโซนใต้โซนใต้ตั้งมาทีโอ้โห
ชัย ดูสมบูรณ์ท่านชัยท่านเปิดทางสมบูรณ์ที่ชัยอีกแล้ว
ด้านโซน เหนือตามมาเข้าแต่โต้จะปักไกลแล้วโต้กันมาอ้า
ทันไหม
วเวลาโดเซอร์มา
ไม่ได้ลูกออกไปก่อนครับ
เอามือของทางด้านลูกนี้
ลีลาและทัน
นี่เห็นไหมโอ้
ยังเหมือนเดิมครับ
อยู่ในแดนของโซนเหนือโต้กันมาโซนใต้ตั้งอีกทีหนึ่งโซนลูกมาอยู่ในแดนของทางด้านโซนใต้โซนใต้ตีแรงเต็มที่แล้วก็โซนเหนือตีแรงเต็มที่เหมือนกันลูกข้ามมาโต้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตบสตีตบโอ้ลูกอยู่ในแดนโซนเหนือโซนเหนือตั้งกลับไปเพื่อร่วมทีมโซนเหนือโต้มาตีแรงเต็มที่แล้วช่องทางมาโอ้
นอกจาก เล่นแล้วก็ บรรยายต่อครับสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน ครับ
ก็ขอไปนะครับสำหรับขาด เสียงไปชั่วขณะนะครับตอนนี้แต่บริการพินิจหมายเลขสี่ของทางด้านโซนใต้โอ้โหของอภิชัยอภิชัยต่อให้กับทิตินิแก้วทิตินิแก้วทิตินิแก้วเราลูกลงพื้นและแปะนี่ไม่โม่คนนะครับในการร่วมสังสรรค์ นะครับก็โยนมาเข้ามือของทางด้านประตูนะครับกับจัดท่านพอใจพัฒน์ อาจารย์เดชาคิดกล้าพยายามจะดึงบอลถอยหลังแล้วก็ติดผู้เล่นแปะมาเข้าเท้าของทองอินทองอินพยายามชี้บอลแต่ว่าโดนบรรจงร่วมสนุกสนานทาง อาหารร่วมกันนะครับเล่าความหลังความรู้สึกประทับใจในชีวิตของการรับ ความเป็นครูเราแล้วสวนเสฮากับพี่สนุกสนานนะครับการเต้นรำหรือว่าการ
โยนมาทางหน้านะครับนิ่มๆเบาๆนะครับมาตั้งขึ้นมาหน้าเน็ตนะครับลูกนี้ ต่อนิ่มๆโอ้โหขึ้นมาสวยทีเดียวนะครับไปทางด้านหลังนะครับบุกจากด้านหลังบ้างโยนมาหน้าลูกว่าหน้าเน็ตนะครับต้องโยนมาจังหวะเดอร์คำมามาที่หน้าเน็ตนะครับลูกนี้โอ้สวยครับเลยโดนตั้งขึ้นมาโต้ขึ้นมาระยะเผาขนเลยนะครับปัดลูกขึ้นมาตั้งขึ้นมาหน้าอันเดอร์ใหม่ลูกนี้จัดตบลูกแรงโอ้ยเนี่ย มาหน้าประตูเราเวอร์อีกแล้วครับพนาสนโตมาหน้านี้นะครับลูกนี้จังหวะ ยังยังยังเอา
ว่ายังไงลูกก่อนเลยก่อน
เอายัง อยู่ซ้ำนะครับ
ตะโกน
กติกหลังนะครับตั้งขึ้นมาตรงกลางด้านหน้านะครับเปิดมาลูกนี้ปลัดมาสวยๆไป
ลีลามากลีลา
เปิดลูก under มาหน้าเน็ตนะครับตั้งขึ้นมาให้เพื่อนเล่นนะครับยังไงนะครับไม่มีตบนะครับโต้อย่างเดียวตั้งขึ้นมาลูกนี้ผลักมายังอยู่นะครับนี่มาทางพนาสนตั้งเซตเพื่อนไว้ว่าไงตบไม่ได้
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
ชีวิตความเป็นครูเนี่ยผมเชื่อว่า เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ
เบียร์ไม่สดรสชาติไม่ได้ต่างกันเลย
ผมเคยพูด ผูกพันกับครู
เดี๋ยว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 
ผูกพันประการนี้ พอเรียนจบเอาภรรยามาเป็นครูนะ <laughs> เอาครูมาเป็นภรรยาครับ ก็เลยถึงบอกว่ามันมีความผูกพันกันมากทีนี้ ในช่วงปีที่ผ่านมาเราอาจจะทำงานเหน็ดเหนื่อยกัน
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้มาแนวอินเตอร์เดีย โอ้ยนี่ come from India. Her name is
ลงคนแน่จะขอเบอร์เราคงจะไม่ให้เบอร์อย่าโกรธเช็ดตัวก่อนอย่างอนนะขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงล้านลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาที่หัวใจเรื่องราว บ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงล้านลา ถึงไม่ได้สวยปานนางฟ้า ฉันเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา ไอ้ไปคืนสวรรค์ ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาที่ไว้ใจเรื่องราว ลืมกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลิศไม่สวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา แต่น้องจะพา ไอ้ไปขึ้นสวรรค์ ใช้อำนาจจัดการของเธอจะผ่านด้วยการตัดไฟ เธอได้ย้อนรีบประกาศให้มันชนะที่ชี้ทางใช้มาตรการใช้มาตรการใช้อำนาจจัดการของเธอจะผ่านด้วยการตัดไฟ เธอได้ย้อนรีบประกาศให้มันชนะที่ชี้ทางให้ตามมารังควานให้เธอตามตามไปเธอได้ย้อนรีบประกาศ